นะคะที่ได้มีนโยบายให้มีจนกระทั่งถึงสะพานทั้งหมดนะคะนั้น
ขออนุญาตกราบเรียนเชิญท่านดร.
นายก เทศบาลนครพิษณุโลก ท่านหน้าส่วนราชการท่านนายกที่น่ารักทุกท่านครับ รวมถึงทุกท่านครับ วันนี้ที่นี่พยายามหาสิ่งที่ ตรงนี้ก็เช่นเดียวกัน 7 นาฬิกา จากที่มิติตรงนั้นเราจะเห็นว่า มีสื่อ
พร้อมกันค่ะ10 9 8 3 2 1ไหว้พระยามค่ำชมหน้าน้ำตกตระการที่สะพานนเรศวรพิษณุโลกค่ะ ไหว้พระยามค่ำ ชมม่านน้ำตกตระการ ที่สะพานนเรศวรพิษณุโลก น่านน้ำตกตระการที่สะพาน
มีกันตลอดไป ยิ่งพบเธอยิ่งได้รู้จัก ยิ่งรักเธอหมดใจ จะทำแต่สิ่งที่